เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะจ๊ะก็วันนี้ครับทุกคนเราจะมาพูดถึงในเรื่องของกิจกรรมใหม่นะครับแล้วก็จะมาตอบ คิว แอนด์ เอ จากทางบ้านด้วยนะครับหลายคนสงสัยว่าเอ้ยทำไมอยู่เฉยๆเราถึงได้รับเพชรห้าร้อยเพชรนั่นเองนะครับหลายคนเข้ามาในเกมก็ตกใจเพชรที่ได้รับห้าร้อยเพชรเนี่ยมันเกิดจากที่ว่าทางเกมเนี่ยคือมันจะมี bug ในเรื่อง bug ในเรื่อง buff หนึ่งก็คือ bug คีนั่นเองครับใส่ทุกคนสังเกตไหมเวลาที่เราตีคีข้ามธาตุเนี่ยมันจะค่อนข้างติดบ่อยเหลือเกินนะครับผมซึ่งถ้าเป็นเกมอื่นนะครับอันนี้ผมพูดจากความรู้สึกที่ได้เล่นเกมพวกคีพวกอื่นมาด้วยนะมันจะค่อนข้างติดยากพอสมควรถ้าคีข้ามธาตุนะเออถ้าคีแบบสมมติว่าธาตุน้ำคีธาตุไฟเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่ยากมากแต่ทาง Summoners War เนี่ยเป็นการที่คีแบบถี่ๆอ่ะเออนะครับซึ่งคีค่าคีเราอาจจะไม่ได้เยอะก็ยังคีนะครับผมก็ทางเกมขอมายอมรับความผิดว่าเอ้ยเนี่ยมันเป็นในเรื่องของความผิดพลาดของบั๊กของทางเกมที่มันอยู่มา ห้าหก ปีแล้วนะครับผมดังนั้นก็เขาก็เลยให้ของรางวัลชดเชยก็คือเป็นการให้เพชรห้าร้อยเพชรนั่นเองนะครับอ่ะหายสงสัยกันนะเด้อนะครับแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับผมทุกคนกิจกรรมใหม่ครับกำลังจะมานะครับผมก็ต้อนรับนะครับผมพร้อมกับในเรื่องของ skill ใหม่ของ monster อย่างเฟียวฟ้าวนะครับผมอ่ะ กิจกรรมใหม่นะครับกิจกรรมพิเศษต้อนรับการอัปเกรด monster ใหม่นะครับผมโอ้โหโคตรเท่คือเอาตรงๆนะสวยจัดนะครับผมคือสวยมากนะครับผมยอมรับเลยจริงๆนะครับก็เป็นโอมิโอจินะครับแล้วก็โอนิมูชะนะครับผมก็จะเข้ามาในวันที่โอ้ อันนี้เหรอกิจกรรมมันเข้ามาในวันที่ยี่สิบเอ็ดเหรอหลังการอัปเกรดของแต่ละเซิร์ฟอ๋ออันนี้หลังการอัปเกรดของแต่ละเซิร์ฟเซิร์ฟเราน่าจะประมาณวันที่หนึ่งนะถ้าที่ผมคิดนะวันที่หนึ่งนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนานะครับของได้รับรางวัลจนถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับผมก็เกียรติเฮ้ยผมว่ามันเป็นการ summon ได้เลยนะครับซัมวิธีรับแต้มนะครับก็คือในเรื่องของการเปิด scroll นั่นเองนะครับ หนักใจเว้ย <laughs> scroll ยิ่งเหลือน้อยๆอยู่นะครับผม summon อ่า summoner ตัวใหม่โอมิติหรือโอโอ้หนึ่งครั้งจะได้สิบแต้มมันจะมีอ่าการเปิดถ้าเป็นมันจะมีการเปิดเฉพาะพวกนี้ด้วยนะครับก็คือเปิดแล้วมันจะมีโอกาสได้ได้พวกนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมกิจกรรมมันเข้ามาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้อีกฟังอีกทีนึงนะครับกิจกรรมไอการเปิดเปิดแล้วจะมีโอกาสที่ได้รับไอ้ monster ตัวใหม่สองตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นการเปิดที่คล้ายๆกับถ้าจำพวกในเรื่องของไอ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพวกไอกากอยได้ไหมเออเปิดเพื่อหากากอยพวกอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะคล้ายๆตรงนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญก็คือในเรื่องของของรางวัลที่ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าสมมติว่าเรากดครบหนึ่งร้อยแต้มนะครับนี่เลยถ้าเราเก็บสะสมครบหนึ่งร้อยแต้มครับมันจะได้รับในเรื่องของ scroll monster ใหม่ก็คือโอนิมูชะนะครับโอนิมูชะก็คือผู้ชายนะครับส่วนไอโอเมียจินี่จะเป็นผู้หญิงนะครับโอ้โหผู้หญิงโคตรสวย จับดิตนะครับผมจับดิตจะแจกนะครับผม แล้วก็ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรที่น่าสนใจไปสักเท่าไหร่นะครับเพียงแค่ว่ามันจะได้รับพวกคริสตัลค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ส่วนตัวผมนะผมว่าโอนิมูชะเนี่ยค่อนข้างเก่งอยู่แล้ว skill เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างดีนะครับผมอ่ะเดี๋ยว คลิปนี้จัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราไปพูดถึง skill กันดีกว่านะครับผม